การประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู ของนายณัฐกฤษ ทองน้อย ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงานตามกคศกำหนด ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชั่วโมงสอนตามตารางสอน รวมจำนวน สิบเจ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ประกอบด้วย รายวิชาชีววิทยาห้า ว สามสามสองสี่ห้า จำนวน เก้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รายวิชาโลกดาราศาสตร์และอวกาศห้า ว สามศูนย์สองหกห้า จำนวน หก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รายวิชากิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ จำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และรายวิชากิจกรรมคุณธรรมจริยธรรม จำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ครูที่ปรึกษานักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับสี่ จำนวน ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา คณะกรรมการงานพัฒนากระบวนการเรียนรู้ จำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น ห้องเรียนสีขาว จำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดหนึ่ง สร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้ามีการศึกษาและพัฒนาหลักสูตร ออกแบบหน่วยการจัดการเรียนรู้รายวิชาชีววิทยา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาและผู้เรียน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างมีศักยภาพ หนึ่งจุดสอง ออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการออกแบบหน่วยการจัดการเรียนรู้รายวิชาชีววิทยาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อมุ่งเน้นการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning และการสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองของนักเรียน หนึ่งจุดสาม จัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายวิชาชีววิทยาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก โดยใช้การจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อให้มีความเหมาะสมกับผู้เรียนทุกกลุ่ม มุ่งเน้นการสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองของนักเรียน และการเชื่อมโยงการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียน หนึ่งจุดสี่ สร้างและหรือพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้สื่อที่หลากหลายในรายวิชาชีววิทยาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก เช่น สื่อ PowerPoint ใบงาน แบบจำลอง ชุดการทดลอง เป็นต้น หนึ่งจุดห้า วัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ในรายวิชาชีววิทยาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ด้วยวิธีการที่หลากหลายตามมาตรฐานและผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง หนึ่งจุดหก ศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการศึกษาข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนากระบวนการเรียนรู้ของนักเรียน โดยการทำควบคู่ไปกับการทำวิจัยในชั้นเรียน หนึ่งจุดเจ็ด จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน และสร้างบรรยากาศระหว่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ของผู้เรียนในรายวิชาชีววิทยา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก หนึ่งจุดแปด อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม โดยคำนึงถึงความแตกต่างของผู้เรียนรายบุคคล และสามารถแก้ไขปัญหาผู้เรียนได้ ด้านที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ จุดหนึ่ง จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ข้าพเจ้ามีการจัดทำข้อมูลของผู้เรียน เอกสารประจำชั้นเรียน และเอกสารประจำวิชา เพื่อใช้ในการส่งเสริม สนับสนุนการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สองจุดสอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศประจำชั้นเรียน ได้แก่ ข้อมูลผู้เรียน การเยี่ยมบ้าน การประเมิน เอส ดี คิว อี คิว เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาผู้เรียน สองจุดสาม ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่ในงานหรือโครงการต่างๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย เช่น การจัดกิจกรรมทัศนศึกษา การจัดกิจกรรมค่ายวิทยาศาสตร์บูรณาการ และปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของคณะกรรมการงานพัฒนากระบวนการเรียนรู้ สองจุดสี่ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ ข้าพเจ้ามีการจัดกิจกรรมการประชุมผู้ปกครองนักเรียน มีกลุ่มไลน์สำหรับแจ้งข้อมูลข่าวสารของทางโรงเรียนให้กับผู้ปกครอง และเป็นครูผู้ประสานงานคณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ จุดหนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ข้าพเจ้าเข้ารับการอบรมการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษารวมถึงการจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการต่างๆ สามจุดสอง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ข้าพเจ้าเข้าร่วมกิจกรรมกลุ่มเพื่อพัฒนางานด้านวิชาชีพ พี แอล ซี และได้นำความรู้ที่ได้รับจากสมาชิกกลุ่มมาใช้เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน จุดสาม นำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้นำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ รายวิชาชีววิทยา ในการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ใบงาน ใบความรู้ โปรแกรมนำเสนอ PowerPoint ในรายวิชาชีววิทยา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทาย การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก เรื่องระบบนิเวศ ด้วยการจัดการเรียนรู้โดยใช้บริบทเป็นฐาน Context Based Learning สภาพปัญหาของผู้เรียนและการจัดการเรียนรู้ ชีววิทยาเป็นศาสตร์ที่มุ่งเน้นศึกษาและอธิบายเกี่ยวกับธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม ซึ่งค่อนข้างมีความซับซ้อนและมีความเกี่ยวข้องกับศาสตร์อื่นๆในวิชาวิทยาศาสตร์ โดยการเรียนชีววิทยาจะมุ่งเน้นให้ผู้เรียนฝึกฝนทักษะการสังเกต การจดบันทึกข้อมูล การตั้งคำถามหรือสมมติฐาน การหาคำตอบ และการอธิบายหรือลงข้อสรุปเป็นองค์ความรู้ ซึ่งครูผู้สอนรายวิชาชีววิทยาหลาย ๆ ท่าน มักเลือกใช้การสอนชีววิทยาด้วยการบรรยาย โดยมีการมุ่งเน้นที่เนื้อหาทางชีววิทยาเชิงลึกให้แก่นักเรียน แต่ขาดการส่งเสริมทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ที่จะทำให้ผู้เรียนได้มาซึ่งองค์ความรู้ทางชีววิทยาด้วยตนเอง ดังนั้น นักเรียนส่วนใหญ่จึงมีทัศนคติที่ไม่ดีต่อการเรียนชีววิทยา โดยมักรู้สึกว่าการเรียนชีววิทยาเป็นสิ่งที่ยากต่อการทำความเข้าใจ เนื่องจากนักเรียนจำเป็นต้องท่องจำเนื้อหาเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้นักเรียนรู้สึกเบื่อหน่าย และไม่กระตือรือร้นในการทำกิจกรรมในชั้นเรียน ซึ่งจากปัญหาดังกล่าว ส่งผลให้นักเรียนส่วนใหญ่ประสบปัญหาด้านการเรียนในรายวิชาชีววิทยา ซึ่งส่งผลต่อปัญหาด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาชีววิทยา การจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้บริบทเป็นฐาน เป็นรูปแบบหนึ่งของการจัดกิจกรรมในชั้นเรียน ที่มุ่งเน้นให้นักเรียนสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง ซึ่งเป็นการเรียนรู้อย่างมีความหมาย โดยจะสามารถช่วยให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ และเกิดความเข้าใจเนื้อหาทางชีววิทยาได้อย่างครบถ้วน ผ่านการใช้สถานการณ์ต่างๆ ที่มีความเชื่อมโยงกับประเด็นที่กำลังศึกษา และให้นักเรียนสามารถประยุกต์ใช้ความรู้ทางด้านชีววิทยาในชั้นเรียน ประกอบการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้น ดังนั้นครูผู้สอนจึงสนใจประยุกต์ใช้รูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้บริบทเป็นฐาน เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก เรื่องระบบนิเวศ วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล หนึ่ง วิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย เพื่อออกแบบหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องตามตัวชี้วัดต้องรู้ และตัวชี้วัดควรรู้ในรายวิชาชีววิทยา สอง จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายวิชาชีววิทยา โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบใช้บริบทเป็นฐาน และจัดสร้างแบบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน เรื่องระบบนิเวศ สาม ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในชั้นเรียน ตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่สร้างขึ้น โดยให้นักเรียนลงมือทำแบบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ก่อนเริ่มการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ จากนั้นเมื่อดำเนินการจัดกิจกรรมเรื่องระบบนิเวศในชั้นเรียนเรียบร้อยแล้ว จึงให้นักเรียนทุกคนทำแบบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนอีกครั้ง เพื่อเป็นการวัดการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน สี่ ดำเนินการบันทึกหลังสอน ซึ่งเป็นการสะท้อนผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ด้วยการจัดการเรียนรู้โดยใช้บริบทเป็นฐาน เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ห้า ประเมินความพึงพอใจของนักเรียนต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้บริบทเป็นฐาน เรื่องระบบนิเวศ หก นำข้อมูลที่ได้มาดำเนินการวิเคราะห์ผล เพื่อดำเนินการจัดทำเป็นรายงานวิจัยในชั้นเรียนต่อไป ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับหนึ่ง หกทับสาม และ หกทับสิบ โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย ที่ได้รับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้บริบทเป็นฐาน เรื่องระบบนิเวศ ไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับหนึ่ง หกทับสาม และ หกทับสิบ โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย ที่ได้รับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้บริบทเป็นฐาน เรื่องระบบนิเวศ ไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าร้อยละเจ็ดสิบ เชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย มีความพึงพอใจต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้บริบทเป็นฐานในระดับมาก องค์ประกอบที่สอง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา หนึ่ง คณะกรรมการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ สอง ครูที่ปรึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับสี่ สาม ครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ภาคกลางและภาคตะวันออก สี่ คณะกรรมการห้องเรียนสีขาว ห้า คณะกรรมการดำเนินงานจัดกิจกรรมเด็กไทยเก่งคิด เก่งทำ นำความรู้สู่โลกการศึกษา หก คณะกรรมการดำเนินการอบรมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก องค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีวินัย มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก มีจิตอาสา มีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงาน โดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวม เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม ปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ และดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีของสังคม ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู ขอขอบคุณกรรมการทุกท่าน ขอบคุณครับ